สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับนักท่องเที่ยวทุกคนครับ ผมไกด์มนนะครับ วันนี้พาเที่ยวยังอยู่ในยุโรปเหมือนกันนะครับ เป็นคู่ที่น่าสนใจครับวันนี้ครับ เบลเยียมหนักเหลือเกินครับ เจอกับเวลส์ครับ เบลเยียมนัดที่แล้วเล่นนัดแรกเสมอมันซะเลยนะครับ เสมอแบบไม่น่าเสมอครับสำหรับเบลเยียม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เป็นสิทธิ์ที่เขากระพึงจะกระทำได้ครับสำหรับเบลเยียมครับนะครับ แล้วเสมอเนี่ยเป็นเสมอแบบไปเยือนมาซิโดเนียด้วย แล้วมึงก็ไปเสมอเขานะครับ จริงๆตัวผู้เล่นเอง ผมว่าเบลเยียมเองก็เต็มที่แล้วนะครับ คือมันหมดยุคทองของเบลเยียมแล้วจริงๆนะครับ อย่างที่ผมพูดนะครับ แต่ว่าโดยตัวที่มันยังมีอยู่เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเควินเดอบรอยอาจจะไปปลายการค้าแข้งก็ตาม แต่มันก็ยังดีอยู่อ่าลูกากู เจเรมี่ดูกู พวกอย่างเงี้ย ผมว่าแต่ละคนมันโอเคอะครับ แต่ปัญหาก็คือกองหลังนะครับ ยังมีว้าวฟาสอยู่เลยอืมก็เลยเป็นปัญหา แต่วันนี้เจอเวลครับ เวลเองก็ต้องบอกว่าจริงๆซูเปอร์สตาร์ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ หลายคนก็ไปตั้งความหวังที่ไอ้คิฟเฟอร์มัวนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรครับนะฮะ โดยส่วนตัวแล้วผมว่าพวกแฮร์รี่วิลสันมันก็ไม่ได้แทนแกเรตเบลได้นะครับ คือตารางคะแนนตอนนี้ในกลุ่มนี้เนี่ยเบลเยียมมีหนึ่งครับเล่นในบ้านเวลมีเจ็ดคะแนนยังไม่แพ้ใครจ่าฝูงนะครับวันนี้เบลเยียมเล่นในบ้านเนี่ยคำถามเดียวเลยว่าวันนี้จะชนะได้ไหมสถิติการเจอกันเนี่ยสำหรับทั้งสองทีมเนี่ยนะครับเอาในบ้านอย่างเดียวแล้วกันเบลเยียมชนะ สามหนึ่ง ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนปี สองพันสิบสี่ เจอกันเสมอ ศูนย์ศูนย์ เบลเยียมไม่กลัวเวลในบ้านอยู่ผมว่าวันนี้เบลเยียมดูดีกว่านะผมว่าเวลวันนี้อุดแหละครับขอแต้มเดียวจากเบลเยียมเท่านั้นเองถ้าอุดรอโดนครับไปลุ้นเม็ดสองดีกว่าวันนี้กัดฟันครับเชียร์เบลเยียมคิดถึงเควินเดอบรอยไว้ครับขอบคุณครับ